สวัสดีครับ พบกับกลิ้งพาลุยนะครับ วันนี้เราจะมาซ้อมฝีมือนะครับ เพราะว่าไปไหนไม่ได้นะครับฝนตกนะครับ ก็เลย ลงเป้านะครับ ทดสอบฝีมือนะครับ ประมาณห้าเมตรนะครับ ครับผมห้าเมตรครับ โอ เคครับ ทดสอบฝีมือนะครับ ความแม่นนะครับ แม่นบ้างไม่แม่นบ้าง มันอยู่ที่ ลูกหินที่เราใช้นะครับ ถ้ามันกลมน้ำหนักดี ยิงระยะไกลก็ถูกนะครับ ถ้ามันเบาหน่อยมันก็ กะระยะไม่ถูกมันก็นะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับผมครับ สุดยอดครับ